สาคูแคนตาลูปนมสดสลิ่มน้ำกะทิวุ้นแตงโมวุ้นผลไม้รวมเฉาก๊วยในน้ำเชื่อมค่ะห้าขนมหวานที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถที่จะทานได้นะคะ ห้าขนมหวานที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถที่จะทานได้นะคะเพื่อช่วยดับร้อนแก้ร้อนหรือว่าช่วยเพิ่มพลังงานให้กับผู้ป่วยโรคไตนะคะโดยเฉพาะโรคไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า ค่ะที่ค่า จี เอฟ อาร์ นั้นต่ำกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะในกลุ่มนี้เลยเพราะว่าตรงนี้เราจะต้องดูแลเข้มงวดนะคะทานให้ได้พลังงานที่เพียงพอด้วยและก็จะต้องเลือกชนิดของการทานมากขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าค่าไตของเขาเหลือน้อยการขับของเสียออกก็จะน้อยถ้าเกิดว่าเราทานอะไรที่เราอยากทานก็จะทำให้ไตนั้นทำงานหนักได้มากยิ่งขึ้นนะคะเราก็ต้องจัดให้เหมาะสมกับคนไข้นะคะวันนี้ก็มีห้าขนมที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถที่จะทานได้มาฝากนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าคนไข้เนี่ยสามารถที่จะทานเพื่อที่ช่วยเพิ่มพลังงานเข้าไปนะคะให้เหมาะกับคนไข้ก็คือโดยหาน้ำหนักตัวที่เหมาะสมนะคะข้อมูลนี้อ้อมอ้างอิงมาจากแผ่นพับตัวนี้นะคะเป็นข้อมูลจากสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยนะคะถ้าเกิดท่านใดต้องการก็สามารถแอดไลน์มาที่ ไลน์ แอดอ้อมสารินีได้เลยนะคะเขาจะมีตารางตัวนี้ให้ท้ายตารางนะคะซึ่งอันนี้ก็นำมาเป็นตารางตัวนี้ไว้นะคะโดยเราจะต้องหาน้ำหนักตัวที่เหมาะสมก่อนนะคะโดยถ้าเป็นผู้ชายใช้ส่วนสูงลบหนึ่งร้อยและผู้หญิงส่วนสูงลบหนึ่งร้อยห้าเมื่อเราได้ออกมานั่นคือตัวเลขน้ำหนักตัวที่เหมาะสมค่ะเราก็มาดูเทียบตารางตรงนี้เลยนะคะยกตัวอย่างเช่นน้ำหนักตัวอยู่ที่ หกสิบห้าถึงหกสิบเก้า กิโลกรัมนะคะเราต้องการพลังงานประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ถึง สองพันสามร้อย กิโลแคลอรี่ค่ะตรงนี้มันก็จะมาจากพลังงานที่ได้ทั้งหมดเลยนะคะก็จะมาจากพวกเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นไข่ขาวเนื้อไก่เนื้อปลานะคะหรือว่าข้าวแป้งผักผลไม้นะคะน้ำมันแป้งปลอดโปรตีนก็คือในกลุ่มนี้ทั้งหมดเลยและก็จะมีในกลุ่มของน้ำตาลด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาน้ำตาลไปใส่ในอาหารอย่างเดียวคนไข้ก็คงทานไม่ได้อาหารก็น่าจะหวานมากเลยนะคะเพราะว่าอย่างน้ำหนักตัวนี้นะคะอยู่ที่ หกสิบห้าถึงหกสิบเก้า กิโลกรัมพลังงานที่ควรรับต่อวันก็คือ สองพันหนึ่งร้อย ถึง สองพันสามร้อย กิโลแคลอรี่น้ำตาลที่ควรทานก็คืออยู่ที่ ห้าถึงเก้า ช้อนชาถ้าใส่ไปในอาหารน่าจะหวานน่าดูนะคะเราก็จะต้องใส่ไปในขนมหวานเพื่อที่จะทานเป็นของว่างหรือว่าหลังอาหารนะคะหรือว่าช่วงบ่ายๆสายๆที่คนไข้เริ่มหิวนะคะก็ใส่เข้าไปตรงนั้นเพื่อช่วยเพิ่มพลังงานทำให้เขาได้พลังงานที่เพียงพอนะคะขนมหวานตัวแรกที่สามารถที่จะทานเพื่อช่วยเพิ่มพลังงานในปริมาณน้ำตาลที่ควรได้รับต่อวันก็คือ ห้าถึงเก้า ช้อนชาต่อวันตรงนี้นะคะเราอาจจะใส่ไปในอาหารเล็กน้อยนะคะตัดหวานนิดนึงนะคะบางท่านก็คือไม่ทานอาหารหวานเลยเราก็นำโควต้าหวานนี้นะคะไปอยู่ในขนมนะคะขนมตัวแรกที่สามารถที่จะทานได้นั่นก็คือสาคูแคนตาลูปนมสดนะคะแต่นมสดตรงนี้เราอาจจะใส่ประมาณแค่ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะแค่นั้นนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ สาคูตัวนี้สามารถทานได้นะคะ แล้วก็นำสาคูไปต้มให้สุกเลยนะคะ ต้มแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมเข้าไปนะคะ ทำให้สาคูเนี่ยมีรสหวาน ก็คือใช้โควต้าน้ำตาลที่เราควรทานต่อวันนะคะใส่น้ำแข็งป่นเข้าไปเล็กน้อยนะคะ แคนตาลูปเนี่ยมันค่าค่าโพแทสเซียมของเราเนี่ยไม่สูงมาก สามจุดกว่าๆนะคะ หรือว่าไปถึงประมาณสักสี่เราก็สามารถทานแคนตาลูปได้บ้างเล็กน้อยนะคะสำหรับสัก สองสาม คำนะคะ อาหารใส่เข้าไป ราดนมสดเข้าไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ทานเป็นของว่างแบบนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ค่าโพแทสเซียมสูงแล้ว เราก็อาจจะเปลี่ยนจากแคนตาลูปเนี่ยไปเป็นผลไม้ชนิดอื่นได้นะคะ ไปเป็นอ่ะ เงาะนะคะ ตอนนี้เงาะใกล้มาแล้วนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นลิ้นจี่นะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นแตงโมแบบนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ผลไม้นี้คือขึ้นอยู่กับค่าโพแทสเซียมในเลือดของคนไข้เลยนะคะ ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงผลไม้อะไรก็ได้นะคะ แต่ตัวที่ช่วยเพิ่มพลังงานก็คือ น้ำตาลที่เราใส่เข้าไปใน สาคู แล้วก็ตัวสาคูก็คือเป็นแป้งปลอดโปรตีนก็ช่วยเพิ่มพลังงานให้กับคนไข้ได้นะคะ ส่วนนมสดก็คือใส่แค่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือสองช้อนโต๊ะแค่นั้นนะคะ ไม่ควรเกินมากกว่านี้ เพราะว่านมก็มีฟอสฟอรัสสูงนะคะ ถัดไปก็จะเป็นสลิ่มน้ำกะทินะคะ สลิ่มก็คืออาจจะเป็นเส้นสลิ่มสำเร็จรูปที่เราซื้อมานะคะ ก็สามารถทานได้ หรือว่าเราจะนำวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นก็นำมาทำเส้นสลิ่มได้เหมือนกันนะคะ สำหรับโรคไตก็ใส่น้ำกะทิเข้าไป น้ำกะทิที่แนะนำก็จะเป็นน้ำกะทิธัญพืชนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์ทั่วไปเลยนะคะ เป็นกะทิธัญพืชใส่ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปเล็กน้อยอ่ะ ก็นำน้ำตาลโควต้าที่เราควรทานต่อวันนะคะ ไปทำเป็นน้ำเชื่อมแล้วก็มาราดใส่ไปในสลิ่มตัวนี้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราซื้อมาทานเราก็ใส่น้ำเชื่อมเข้าไปเล็กน้อยนะคะ ตามโควต้าน้ำตาลที่เราควรทานต่อวันเลยนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการทำน้ำสลิ่มนะคะ เป็นสลิ่มกะทิที่เราควรทานสำหรับผู้ป่วยโรคไตค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นวุ้นแตงโมค่ะ ซึ่งแตงโมเนี่ยก็เป็นผลไม้กลุ่มโพแทสเซียมต่ำที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้นะคะ วิธีการทำก็คือจะใช้แตงโมนะคะ ครึ่งลูก แล้วก็จะมีน้ำเปล่านะคะ น้ำตาล น้ำเชื่อมนะคะ หรือว่าสีผสมอาหาร แล้วก็ผงวุ้นนะคะ เราก็จะคว้านแตงโมออกหมดเลย หรือว่าบางท่านก็อาจจะเหลือแตงโมไว้สักหนึ่งส่วนสี่นะคะ เราไม่ต้องขูดออกหมด เราก็นำวุ้นไปผสมกับน้ำตาลคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเปล่า ใส่สีผสมอาหารนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมเข้าไปต้มในหม้อนะคะพอร้อนเสร็จแล้วเราก็ใส่ผงวุ้นที่ผสมกับน้ำตาลนะคะ ลงไปค่ะ คนละลายไปเรื่อยๆ จนให้น้ำเดือดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟค่ะ และเราก็นำน้ำที่เราผสมไว้นะคะ เทลงไปในแตงโมนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่เย็นนะคะ แล้วก็มาหั่นชิ้นคำแบบนี้นะคะ ก็จัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ก็เป็นวุ้นแตงโมที่ช่วยเพิ่มพลังงานนะคะ แล้วก็ช่วยดับร้อนให้กับคนไข้ด้วยนะคะ ถัดไปก็จะเป็นวุ้นผลไม้รวมค่ะ ผลไม้รวมตรงนี้ก็คือเราก็สามารถเลือกทานชนิดตามค่าโพแทสเซียมในเลือดของเราได้เลยนะคะ ถ้าค่าโพแทสเซียมเราสูงเราก็เลือกทานผลไม้กลุ่มโพแทสเซียมต่ำนะคะ ถ้าค่าโพแทสเซียมเราอ่าอยู่กลางๆ หรือว่าอยู่ค่อนข้างต่ำเราก็ใช้ผลไม้โพแทสเซียมสูงบ้างโพแทสเซียมต่ำบ้างสลับกันไปนะคะ วิธีการทำนั่นก็คือนำผงวุ้นนะคะ ผสมกับน้ำตาลแล้วก็คลุกกันผสมให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำเปล่าค่ะลงในหม้อแล้วก็นำผงวุ้นที่เราผสมลงไปนะคะเข้าไปตั้งไฟคนไปเรื่อยๆจนมันให้ให้มันเดือดนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟนะคะ พักไว้ให้มันอุ่นก่อนนะคะ และเราก็ตักใส่พิมพ์เลยค่ะ ตักใส่พิมพ์ที่เราเลือกไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็แกะออกจากพิมพ์ พอวุ้นเซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็นำแกะออกจากพิมพ์แล้วก็นำไปแช่เย็นนะคะ เราก็นำมาจัดเสิร์ฟให้กับผู้ป่วยโรคไตทานได้เลยนะคะ และถัดไปตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือเฉาก๊วยในน้ำเชื่อมค่ะเฉาก๊วยเป็นสิ่งที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถที่จะทานได้นะคะ แต่เราก็เลือกทานแต่ชิ้นเฉาก๊วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำน้ำเชื่อมเอง เราก็จำกัดปริมาณน้ำตาลตามโควต้าของเราได้นะคะ ก็ใส่เข้าไปนะคะ ใส่น้ำแข็งไปเล็กน้อยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเรานำเฉาก๊วยที่ผสมกับน้ำเชื่อมแล้วเนี่ยไปแช่เย็นเราก็ไม่ต้องใส่น้ำแข็งแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็สามารถทำเป็นของว่างหรือว่าช่วยตัวช่วยดับร้อนให้กับผู้ป่วยโรคไตได้เช่นกันนะคะ และนี่ก็คือขนมหวานที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถที่จะทานได้เพื่อช่วยเพิ่มพลังงานและก็ช่วยดับร้อนให้กับคนไข้โรคไตได้นะคะ ลองนำไปจัดให้กับคนไข้ที่เราดูแลอยู่หรือว่าตัวเราเองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นโรคไตทานได้เลยนะคะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ที่ ไลน์ แอทอ้อมสารินี หรือที่ เฟซบุ๊ก กินดีไตดีชีวีมีสุข บายคุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินีค่ะ